สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ ID Serve 913 ของผมนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็น EP ที่ 7 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ตัวละครก็อยู่ประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ พลังก็มีเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับ จากการที่ผมใช้ได้หิน Attack ไป แล้วก็ เพชรก็มีประมาณนี้ครับ 59,000 ก็ใช้ส่งคืนเอาดิสไป แต่ทีนี้เพื่อนๆอาจสงสัยว่า EP นี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผมมาทำโปเกมอนตัวใหม่เข้าทีม ซึ่งตัวนั้นก็คือจริงๆ ตัวนี้เป็นตัวอวยผมก็ว่าตัวหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าแค่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีโอกาสได้เล่นมันเลย นี่ ซีการ์ดแต่ว่าผมอะลืมอัดคลิปตอนสุ่ม ก็แต่นิสัยตอนนี้เนี่ยซีการ์ดเนี่ยเป็นสาย Attack ครับ แต่ให้ลบ Special Attack ดีสุดแล้วครับ ลบ Special Attack แต่ว่าตอนนี้ไม่บวก ก็ขออนุญาตรีสัก50ไม่สวย ก็ขอตัดไปตอนที่ ซีการ์ดผม ได้นิสัยที่ดีแล้วนะครับ ก็ก่อนเราจะมาแลกเราก็ เขาเรียกว่าใช้ปาฏิหาริย์ตรงนี้ กิจใช้เพชรวันนี้เป็นอะไรเอ่ย 10,000เหรอ ปึ๊บ เอาให้ได้สัก10,000ก็เมื่อกี้ขาดอีก ก็กดไปสัก2รอบแล้วกันครับปาฏิหาริย์ นี่เซลใช้ 70,000ครับ 72,000 แต่ผมมีอยู่ 58,000 ก็ค่อยว่ากันแล้วกันครับ เรามาไล่ตรงนี้ก่อนเลย ไล่สัก3รอบ ปึ๊บ จริงๆ ตอนแรกเนี่ยมีอยู่ 80,000 กว่า แต่ผมดันใช้ไปกับส่งคืน ของมันต้องมีครับส่งคืน ผมแลกสติกเกอร์ไว้เลยก็ได้แล้วกัน เผื่อไว้ เพราะว่ายังไงนะเขาผมก็ขึ้นมาร์ทแน่ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมมีสติกเกอร์มาร์ทแล้ว แต่ว่า นิสัยเรายังรีไม่ได้ที ผมก็จากประหยัดเพชรนะครับ ขอลองอีกรอบหนึ่งเผื่อได้ รอบนี้200เพชรไม่ได้ไม่เอาแล้วนะครับ รอวันถัดไป โอ้ไม่ดีเลย อะไรก็ได้ครับที่เป็นลบ Special Attack ก็ขอตัดไปตอนเราได้นิสัยที่ต้องการแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นวันถัดมานะครับ จากที่อัดคลิปไว้ ก็มาใช้เพชรกันต่อเลยดีกว่าครับ หลังจากเราแลกอันนี้ไปแล้ว วันนี้ก็แลกอีก3รอบเหมือนเดิมครับ 1 2 3ปึ๊บ แต่หลายคนสงสัยว่าผมจะรอนิสัยอีกนานแค่ไหนนะครับ ผมก็ ถ้าพูดตรงๆก็ขี้เกียจรอละ เดี๋ยวเราไปดูซีการ์ดเลยดีกว่า นิสัย มันลบ speed มันไม่ดีอ่ะ ขอรีสักทีหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง โอ้ เรียกกัน ช่างมันแล้วกันครับ เรียกมันเลยดีกว่า ปึ๊บ นี่ ได้มาแล้ว ปึ๊บ เราได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับซีการ์ด ซีการ์ดเรา ไปเดี๋ยวนะเรามา reset นิสัยตรงนี้ดีกว่า น่าจะอยู่นี่อยู่นี่ ผมก็ลืมไปว่าผมเนี่ยมีที่รีนิสัยอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห เดี๋ยวนะ มันมีที่รีให้แลกไหมผมไปดูแป๊บ ไม่มีโอ้โห จ้างมาแล้วกันครับผมจะประหยัดเพชร ก็ เราไปปั้นซีการ์ดเลยดีกว่า ซีการ์ดธาตุมังกร แต่ว่าผมถ่ายสักตัวไปดีกว่า ถ่าย เป็น เล็กเหรอเล็กยังไม่ต้องก่อนดีกว่า ถ่ายตัวไหนดี เป็นตัวที่ไม่ได้ใช้เหรอ คือจริงๆอนาคตก็อยากถ่ายใต้ดินไปนะครับแต่ตอนนี้ ขออนุญาตถ่ายยักษ์ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราต้องทำมาร์ท ถ่ายทอด ยักษ์ ขออนุญาตเดี๋ยวถ่ายเรามาถ่ายกลับครับ มังกร อันนี้ จะทอดพื้นฐานครับ ล้างเนี่ยไว้แล้วถ่ายแค่พื้นฐานมาก่อนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ปั้นขึ้นทีมหลัก นี่ สีกาดเรา skill เรารู้จัก skill ซีการ์ดดีกว่าผมไม่เคยอ่าน skill ซีการ์ดล่างนี้เลย ไม่รู้จะเป็นยังไง skill เหรอ ธรรมดามังกร skill ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีความเก่งหรืออะไรเลย skill แบบดูธรรมดามากเลยครับเหมือนตัวธรรมดาสุดๆก็ผมว่าทุกคนอาจจะไม่อยากดูร่างนี้นานเท่าไหร่ผมก็อัพร่างไปเลยแล้วกัน นี่ได้มาแล้ว กลายเป็นน้องหมา 25% ชืบ มันขาดอีกนิดนึงมันได้ใช่ไหมครับเมื่อกี้ ขอคำนวณเลขแป๊บโอเคผมแลกได้ อีก3รอบไป1 2 3ทำเป็นล่าง 50% แล้วกันครับ นี่ ก็อาจจะจบที่ล่าง 50% ก่อนนะครับ เพราะว่าเพชรตอนนี้ไม่พอ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่จบเท่านี้นะครับ ก็ อาจจะลงตอนผมเนี่ยได้เต็มที่แล้ว นี่ ค่าความสนิท100แล้วก็ ใช่ผมจำได้มันมีแฟลชที่ผมเนี่ยทำเพราะว่านี่รีบทำมามีแฟลชมา โอ้ shit my god ผมโดนดักเกิด ไม่ ชิบหาย GG ครับทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะนานนิดนึง ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ยังไม่จบครับ ก็ตัดไปตอนเราได้แล้วเลยดีกว่า
ตอนนี้ก็ของในการทำซีการ์ด 100% เนี่ยครบแล้วนะครับ นี่ อัปเกรด นี่ครบ 100% ละของ แล้วก็ไปอัพกันเลยครับ นี่ เรียบร้อย โอเคครับเรียบร้อยแล้วซีการ์ด 100% ของเรา ก็ยังไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่นะครับตอนนี้ เราไปรี skill กันดีกว่าครับโดยซีการ์ดนะครับก็จะมี skill อยู่ให้เลือกมากมายแต่ว่าผมเนี่ยดูช่องคุณตุนนี่มาใช่ไหมครับแล้วทีนี้คุณตุนนี่เนี่ยเขาก็ใช้อันนี้ แล้วก็อันนี้จากที่ผมลองมาด้วยเนี่ยคือซีการ์ดเนี่ยถ้าเป็น skill ท่ามังกรใช่ไหมครับ ในตอนเป็นร่างมาร์ทเนี่ยเดี๋ยวนะผมพาไปดูร่างมาร์ทแป๊บเอาเป็นร่างแดงเลยดีกว่า โดยไอ้ skill ร่างมังกรนี้นะครับมันจะมีทำให้เป้าหมายเนี่ยสูญเสีย HP เมื่อได้รับการฟื้นฟู HP ใช่ไหมครับก็คือเหมือนพิษยุงเลยแต่ทีนี้ถ้าเป็นธาตุดินตอนเรารี skill ไปแล้วเนี่ยมันจะสูญเสียความสามารถตรงนี้ไปเลยครับก็เหมือนกับ skill นี้เนี่ยเสียประโยชน์ไปเลยก็คือผมเนี่ยจะไม่รี skill ธาตุมังกรนะครับ โดยผมเนี่ยจะเอาแค่ ulti สีทอง กับอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้แต่อันนี้เนี่ยไม่เอา โดยของที่รีเนี่ยผมก็มีไว้เยอะมากเลย ก็เรามารีกันเลยดีกว่าครับ ครั้งแรก ยังไม่ใช่ที่เราต้องการนะ โอ้โห จนกว่าจะได้สีทองผมจะไม่ล็อกนะครับ อุ๊ยอันนี้ได้มาแล้วแต่ว่าช่างมันก่อนแล้วกันครับ คืออันนี้เนี่ยผมว่ามันออกไม่ยากเท่าไหร่มันเป็นหมู่ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวคือเอาง่ายๆคือถ้าเราออกอันติสีทองเนี่ยก็ถือว่าโชคดีละ เอ้ยออกแล้วในที่สุด โอเค แล้วเราก็มาอันต่อไปเนี่ยอันนี้เนี่ยผมว่าผมไม่ล็อกดีกว่าแล้วผมก็จะมารีตรงนี้ให้ออกสีทอง เราต้องการแค่อันตรง Earth Force นี้เท่านั้นครับที่เป็นสีทอง และที่เหลือเนี่ยผมว่ามันก็รีไม่ยากแล้ว My God ของรีจะหมดแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้สักที Earth Force โอ้โห สีทองอันเดียวออกโคตรยาก โอ้ ของรีหมดแล้วนะครับตอนนี้ มีมาให้แลกไหมเนี่ยของรี เหมือนจะไม่มีครับ ก็ตอนนี้ก็มีอยู่แค่นี้ครับซีการ์ดเราก็รีคุณสมบัติกันดีกว่า นี่ 2 อันนี้ที่ผมต้องการ ก็ระดับ SS ครับ ถ้าออกสักอันนี่ผมก็น่าจะเอามาใช้ก่อนสักอัน เพราะที่รีเนี่ยมีอยู่ 50 อันเอง ออกสักอันเถอะนะ สีทอง ปึ๊บ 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 เอานี้มาใช้ก่อนแล้วกัน สีทอง สักอันเถอะนะ สักอัน สักอัน โอ้โห เกลือ สีทองไม่ออกเลยสักอันแฮะ ผมว่ากลิ่นมันแรง กลิ่นว่าจะไม่ออก เฮ้ย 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 ออกแล้ว สวยงาม ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ อาวุธเนี่ยผมก็ มีอาวุธที่ใช้ได้ไหมเนี่ย คือ skill ส่วนใหญ่มันเป็นธาตุดินใช่ไหมครับ ปกติ ดินมังกรปกติ ก็เอาเป็นผ้าโพกหัวแล้วกัน skill up ไปก่อน ก็ skill ซีการ์ดร่างธรรมดาเนี่ยผม test ให้ดู ดูด buff HP ตัวเอง ดูด buff แล้วเปลี่ยนเป็น HP ตัวเอง เอ้ย ดูดความเสียหายแล้วเปลี่ยนเป็น HP ตัวเองครับ แล้วก็ลบ buff ของศัตรูทั้งหมด ก็ถ้าธรรมดา แล้วก็ศัตรูเนี่ยไม่สามารถฟื้นฟูความโกรธได้ ก็โจมตีปกติ แล้วก็สลาย buff ก็คือร่างธรรมดาเนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แล้วก็เมื่อ HP ตัวเองต่ำกว่า 1/2 นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีตัวเองเนี่ย 10% นะครับ แล้วก็จะไม่ถูกสถานะควบคุมนะครับ แล้วก็ไม่โดนลด Attack Special Attack Defense และ Special Def แล้วก็ความเร็วก็คือไม่โดนลดสถานะนั่นเองครับ ผมว่าก็มันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะร่างธรรมดา จะพอไหวกับใครไหมเนี่ย <coughs> ก็ขอเอาอาวุธใต้ดินมาใส่ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวตอนผมทำมาร์ทได้เนี่ย ผมก็จะมาอัดแบบเต็มที่เลย ไม่ใช่เต็มที่ขนาดนั้นแบบก็แค่ถ่ายดิสถ่ายอะไรมาครับ พวกนี้ คือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีดิสไม่มีอะไรเลย ขอเอาแบบอันให้พอมีใช้ก่อน สีเขียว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 อันนี้มาใช้ก่อน เดี๋ยวไม่มีเลือดเด้งมันใจนั้นไปเลย ก็ของเนี่ยยังไม่ใช่ของสำหรับซิกาดเท่าไหร่ พลัง3.7 ล้านไม่รู้จะไหวกับใครไหมนะครับคือแบบแต่ละคนเนี่ยพลังกันเยอะมากๆคนนี้ ขอคุณผมว่าไม่ไหวแฮะคือแบบมันแพ้ยูโน่ครับทุกคน เนี่ย3.7 ล้านกับ4.3 ล้าน เนี่ยยูโน่ผมว่าโดนทีเดียวเคาะโอเค skill นี้จะ damage แรงสุดมีโอกาสติดคิ ปัก ปัก อุ้ยถึกใช้ได้แล้วเนี่ย อันนี้ทำอะไรได้ อันนี้ไปก่อนปักติดชาไม่สามารถฟื้นฟูความโกรธได้นี่เห็นไหมครับ ปัก ยูโน่เราเอ้ยซิกะเราลดน้ำแข็ง 50% น้ำ 50% แล้วก็พืช เราเลี้ยงยูโน่ไว้ก่อนแล้วกันปัก damage เราเนี่ย ulti มันตีไม่ได้นะครับตีธาตุบินไม่ได้เพราะเป็นธาตุดินแต่ธาตุดินนี้ นี่ธาตุดิน skill นี้เนี่ยตีได้ ปัก ปัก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  นี่ไม่เข้า ulti ปิดงานโป้ง เอ้ยทำเป็นเล่นไป ซีกาเราก็พอได้อยู่เนี่ยถึงแม้แบบ จะว่าไงเดียถ้าเทียบตัวเดียวเนี่ยพลังผมก็เยอะกว่าเขาแหละครับ เมื่อกี้ผมว่า3 ล้านมันดูง่ายไปหน่อยผมลองกับใครบ้าง คุณคนนี้คุณ NPC ผมว่าเราจะข้ามขั้นไปหน่อยขอคุณ กับคนนี้ก่อนแล้วกัน พลังครึ่งต่อครึ่งครับตอนนี้แต่คือซิกาเนี่ยผมยังอัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้ no สวยแล้วครับอย่างนี้ คือผมเนี่ยไม่กลัวอะไรเลยคือมันจะโดนเผาอะ เนี่ยมันจะโดนเผา ปัก ulti มันไม่ ulti มันทะลุโล่ไหม ลองดูครับไม่ทะลุโล่ สวย ตายแน่อย่างนี้โดนผลเผาตาย โอ้ เมื่อกี้เราโดนโอเผา เราสามารถไปลองกับคนอื่นได้ไหมเนี่ย ที่แบบ เมื่อกี้ คุณ NPC แล้วกันครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาเป็นยูโน่กับทีมน้ำที่เป็นไคโอกา คือแบบตอนนี้เราไม่มี skill ไหนตีทะลุโล่ได้เลยครับ เดี๋ยวเรากลับไปแก้มือแน่ครับเมื่อกี้ นี่ แต่อาจจะเป็นเพราะซิกาผมเนี่ยค่อนข้างถึกด้วยมั้ง โอ้โห โอ้ไม่ทันขาดคำตายเลยโอ้โห ไม่ไหวแล้วแบบนี้ ก็ ทำไงได้บ้างเนี่ย ไปหาใต้ดินแล้วก็ขอยืมหน่อย <laughs> พลังมันก็จะเพิ่มมานิดหน่อย แล้วก็ใส่ บริเวณใส่ตัวช่วยใส่อะไร โอเคตอนนี้เราเป็น4,200,000ละ เราจะ อาจจะพอสู้คนอื่นได้บ้างเมื่อกี้ โดนเละไปหน่อย คุณ NPC ตอนเป็นร่างม้าเนี่ยผมกลับมาแก้มืออีกรอบแน่ คือตอนนี้มันยังอ่อนไปหน่อย เนี่ย skill ปรับ โดนยูโน่เคาะ ปุ๊บ โอ้ติดแข็งเนี่ยครับคือมันต้องเลือดต่ำกว่า 50% ก่อนถึงจะไม่ติดแข็งนี่เลือดต่ำกว่า 50% แล้ว โป้ skill effect เท่ แต่ไหน damage โอ้โห เอื้อแพ้น้ำแข็งคูณ4ถึงแม้เราจะมี skill แรกที่ลดความเสียหายน้ำแข็งไปถึง 50% แล้วก็แต่มันก็แรงอยู่ดีครับ อ๋อ ตอนนี้ซิกาเราอ่อนแอมาก แต่ไม่เป็นไรครับเราไปตรงนี้ช่วยเหลือแล้วนี่ซิกาเราเป็นตัวช่วยได้ ปุ๊บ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 อัพไปเลยอัพให้หมดเลย ได้เวล17แพ้ ตัวอื่นผมเวลเท่าไหร่อ่ะผมไปดูแป๊บ เวล20เลยเหรอ กดเลี่ยมทั้งหมดไป ก็ เป็นตัวช่วยได้ครับตอนนี้ รู้สึกตัวช่วยอันนี้เนี่ยมันจะยังไม่ค่อยตัดเลือดศัตรูเท่าไหร่แฮะ ผมไปลองกับ ผมนี่ใส่เป็นตัวช่วยไปก่อน พอลองดูก่อนครับไม่แน่ใจว่ามันตัดเลือดศัตรูได้หรือยัง ลองกับใครที่แบบเราพอลองได้ ดารินแล้วกัน เขาเป็นเบกไว้ยูโน่ถ้าจำไม่ผิด มีโฮโอมาตัวหนึ่ง ตอนนี้ใต้ดินผมเนี่ยถอดของอยู่ครับก็เลยแบบ speed อาจจะน้อยกว่าเขาหน่อย ไว้ damage ค่อนข้างเบาอยู่แล้วครับปกติของตัวมัน โอ้โหแต่ใต้ดินไม่มีของโคตรเบาเลย โอ้ no ไหวปะเนี่ย เรามาดูกันว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะได้ตัดเลือดอย่างเดียวไหม อะ ล้างบัฟ ของศัตรูทั้งหมดไม่สามารถฟื้นฟูความโกรธ ไหนลองดูสิ นี่ไงค่าความโกรธเขาจะไม่เพิ่ม ผมขอบัฟอันนี้ให้มิวกออีกรอบหนึ่งแล้วกัน นี่เมื่อกี้ค่าความโกรธเขาจะไม่เพิ่มเห็นไหมครับ แต่ไม่รู้ตอนนี้เพิ่มไหมก็ยังไม่เพิ่มนี่ อ๋อมิวเกาะเรารับเต็มงานนี้เราน่าจะแพ้แล้วครับ อ๋อกลับไปใส่ของก่อนดีกว่าใต้ดินผม ก็หลักๆก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยฟื้นความโกรธไม่ได้แล้วก็ลบ buff มีแค่นี้เลยในส่วนของตอนนี้ที่ยังอัพได้ก็ไม่รู้เดี๋ยวผมไปดู skill ก่อนว่าอนาคตมันจะเพิ่มขึ้นอีกไหม แสดงตัวอย่างตอนนี้อยู่ขั้น3ใช่ไหมครับ ไม่สามารถฟื้นฟูความโกรธได้ไร้คุณสมบัติ อ่าฮะก็มีตีแล้วก็ทำให้เป้าหมายฟื้นฟูความโกรธก็คือตอนเป็นร่างนี้เนี่ยก็แค่เพิ่มโกรธไม่ได้แค่นั้นเอง ผมไปดู ตัวช่วยในแบบร่างมาร์ท ไม่ สามารถ ฟื้นฟูความโกรธได้ ปกติมันน่าจะมีผมจะไม่ผิดมันมีฟื้นฟู HP ไม่ได้ด้วยนี่ เกมน่าจะไม่ได้ใส่มาแล้วครับ แต่ว่าครับเป้าหมายเราในคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่การปั้นแค่ร่างธรรมดาแต่ผมจะปั้นไปถึงร่าง master เพราะเราแลกชิปมาแล้วนี่200โอ้ อ๋อพอเราย้ายของมา ผมก็ตอนนี้ใต้ดินผมใส่ของกลับแป๊บ เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ ก็จากที่เราลองเมื่อกี้ ยังสู้ใครไม่ค่อยไหวอยู่ดีครับนั่นแหละครับตัวมัน ก็รอจนกว่าผมจะได้ร่างมาร์ทแล้วผมจะมา รีวิวแล้วก็เอาไปลงเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปผม ก่อนไปผมขอ ลงอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน อันไหนนะอ๋ออยู่นี่ด่านสำรวจของนี่เลยครับซิกาแฟ โดยด่านนี้เนี่ยจะต้องมีซิการ์ด ร่าง 100% นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับเอ้ยเกมแก้บั๊กแล้วเหรอ Resonance Sigurd ได้แล้วด้วย เมื่อก่อนเนี่ยเหมือนจะไม่ได้แต่ตอนนี้เหมือน ไม่แน่ใจว่ายังบั๊กยังอยู่ไหมนะครับแต่ว่าเพื่อความ safe ก็เอาไปแต่ตั้งแต่ร่างธรรมดาหรือร่างม้าดีกว่าเมื่อก่อนมันเคยมีบั๊กร่างแดงออกมาเข้าไม่ได้ กดข้ามไปเลย โอ้ ดอกละตัว ปรับ ปึ๊บปึ๊บ แต่ผมก็จะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปรับ ปรับ โอ้ยติดแข็ง นี่ มันตีได้ผมไม่เคยอ่าน skill ตัวพวกนี้เลยฮะไอ้พวกตัวที่อยู่ข้างไอ้ตัวนี้เคยอ่านแต่ว่าตัวนี้จำไม่ได้แล้วจริงๆเคยเล่นแหละครับแต่ว่าจำไม่ได้ละ ปึ๊บปุ่ม ulti หายเลย เขาบอก skill นี้กับ ulti แรงกว่าถ้างั้น ปักโอ้แต่แรงคู่เลย ก็ ขออนุญาต ไต่เรื่อยๆเลยนะครับ speed up คลิป ก็พยายามจะใช้ skill ทุก skill ที่มีของซีกาแฟนะครับแต่ก็จะเป็นการ กดมือดีกว่าถ้างั้น แต่ skill นี้ก็ปึ๊บ ก็ปล่อยเอาตัวเลยนะครับผมขี้เกียจ
ของการท่องเที่ยวเอง
ก็ผมจะกลับมาใหม่ ในคลิปหน้าเป็นตอนที่ผมเนี่ยทำทั้งซีการ์ดร่าง master แล้วก็ซีการ์ด แปลผ่านด่านแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาจนถึงคลิปตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ